หลายคนอาจจะพลาดโอกาสสำคัญนี้ สอบท้องถิ่น 68 กำลังจะมาถึงและนี่คือรายละเอียดที่คุณต้องรู้เพื่อให้แน่ใจว่าคุณไม่พลาดโอกาสในการเป็นส่วนหนึ่งของการบรรจุบุคคลเป็นข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่น คณะกรรมการกลางการสอบแข่งขันพนักงานส่วนท้องถิ่น กสถนน ได้ประกาศแล้วว่าการสอบแข่งขันท้องถิ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ แต่คุณรู้หรือไม่ว่ามีขั้นตอนสำคัญที่คุณต้องทำก่อนเข้าสอบ คือการตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าสอบ และนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดคุณสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าสอบได้ที่เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เลขีดโลชั่น สองห้าหกแปด ดอท เทจ ดอท คอม สแลช โดยเลือกเมนู ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าสอบภาคกภาคขหรือคุณสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้สมัครโดยแยกเป็นแต่ละภาคได้ด้วย แต่คุณรู้หรือไม่ว่าการจัดสอบครั้งนี้มีการแบ่งเขตและตำแหน่งอย่างละเอียดเช่นตำแหน่งประเภททั่วไปตำแหน่งประเภทวิชาการและตำแหน่งครูผู้ช่วยในแต่ละภาคเช่นภาคเหนือเขตหนึ่ง สอง ภาคกลางเขตหนึ่ง สอง สาม และอื่นๆ ซึ่งรายละเอียดเหล่านี้สามารถตรวจสอบได้ที่ลิงก์ที่ให้มา คำถามที่น่าสนใจคือทำไมถึงต้องแบ่งเขตและตำแหน่งอย่างละเอียดแบบนี้คำตอบอาจจะเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการและการจัดสรรทรัพยากรที่เหมาะสมสำหรับแต่ละพื้นที่แต่นี่ก็คือจุดที่อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปและนี่ก็คือโอกาสที่ดีให้เรามาพูดคุยกันเพิ่มเติมในส่วนของความคิดเห็น สุดท้ายอย่าลืมว่าการเตรียมตัวสำหรับการสอบนี้เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งการตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าสอบและการศึกษาระเบียบเกี่ยวกับการสอบเป็นขั้นตอนที่จำเป็นหากคุณมีคำถามหรือความสงสัยเชิญชวนให้ถามตอบกันในส่วนของความคิดเห็นเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์กันเพิ่มเติม